เม่นแคระเนี่ยสามารถเลี้ยงตัวเดียวได้หรือเปล่า ต้องมีเพื่อนให้น้องไหม ต้องเลี้ยงหลาย ๆ ตัวหรือเปล่า แล้วก็ในบ้านน้องเนี่ยเลี้ยงรวมกันได้หรือเปล่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการเม่นแล่วห้านาที อี พี หก แล้วค่ะ จากที่มีคนถามเข้ามานะคะว่าเม่นแคระเนี่ยสามารถเลี้ยงตัวเดียวได้หรือเปล่า ต้องมีเพื่อนให้น้องไหม ต้องเลี้ยงหลาย ๆ ตัวหรือเปล่า แล้วก็ในบ้านน้องเนี่ยเลี้ยงรวมกันได้หรือเปล่า วันนี้ก็เลยจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะคะ ว่าน้องเม่นแคระเนี่ยเลี้ยงตัวเดียวได้ไหม โดยปกติแล้วนะคะนิสัยของน้องเม่นแคระเนี่ยเป็นสัตว์ที่รักสันโดษนะคะทุกคนน้องเม่นแคระเนี่ยไม่ชอบอยู่รวมกับตัวอื่นนะไม่ว่าจะเป็นเม่นแคระด้วยกันหรือว่าจะเป็นหมาหรือแมวนะคะน้องเม่นเนี่ยชอบอยู่ตัวคนเดียวอยู่ในบ้านคนเดียวไม่ชอบแย่งที่หรือแบ่งที่กับใครนะไม่ว่าจะเป็นที่กินที่นอนที่เล่นหรือว่าพื้นที่อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในสายตาของเขาเนี่ยเขาไม่ชอบอยู่กับตัวอื่นนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงน้องเม่นแคระหลายๆตัวล่ะให้เขาอยู่รวมกันได้ไหมหรือว่าต้องอยู่บ้านแยกนะคะคำตอบก็คือต้องแยกอยู่ดีนะคะทุกคนสมมุติว่าถ้าเลี้ยงสองตัวสามตัวห้าตัวหรือสิบตัวหรือหลายสิบตัวนะคะเราก็ต้องแยกเขาอยู่คนละบ้านอยู่ดีซึ่งเราก็ต้องให้น้องอยู่เป็นคอนโดนั่นเองค่ะนี่คอนโดสวยเลยเห็นไหมเป็นคอนโดเม่นแคระนะคะเพราะว่ายังไงเนี่ยเวลากินเวลานอนหรือว่าเวลาเล่นเนี่ยเขาก็อยากอยู่ตัวคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แยกไปเลยนะคะคนละชั้นเป็นคอนโดหรูของน้องเม่นแคระไปเลยค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยน้องเม่นแคระเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคู่เสมอไปนะคะทุกคนบางคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรามีน้องเม่นตัวหนึ่งจะต้องหาคู่มาให้น้องเพื่อที่จะผสมพันธุ์แล้วก็มีลูกให้เขาแต่ความจริงแล้วเนี่ยน้องเม่นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะเป็นสัตว์ที่รักสันโดษนะคือเขาไม่ต้องมีคู่ตลอดชีวิตเลยก็ได้ค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาน้องไว้ด้วยกันเนี่ยน้องอาจจะขู่กันแล้วก็กัดกันได้ค่ะเพราะบางตัวเนี่ยถ้าเกิดไปอยู่ด้วยกันนะคะเขาจะกัดหูกัดหน้ากัดตัวกัดหางนะคะจนน้องเนี่ยไม่สบายหรือว่าอาจจะพิการไปได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรเลยนะคะที่จะให้น้องอยู่ด้วยกันค่ะ แล้วถ้าสมมุติเราไปทำงานล่ะน้องเม่นแคระเนี่ยสามารถอยู่บ้านคนเดียวได้ไหมเขาจะเหงาหรือเปล่านะคะจริงๆแล้วก็คือไม่เป็นไรเลยนะคะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราทำงานตอนกลางวันอยู่แล้วเนี่ยน้องเม่นแคระเนี่ยจะนอนกลางวันค่ะแล้วก็ตื่นมาหากินกลางคืนใช่ไหมสมมุติว่าเราไปทำงานกลับมาปุ๊บเราก็เจอน้องเม่นแคระน้องเม่นแคระก็ตื่นแล้วก็ให้อาหารพอดีเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องไม่เหงาแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าน้องเม่นจะเหงานะเราก็สามารถใส่ของเล่นให้น้องในบ้านได้ไม่ว่าจะเป็นแกนทิชชู่ที่งบศูนย์บาทนะคะหรือว่าจะเป็นล้อวิ่งนะเขาจะได้ออกกำลังกายบ้างนะคะที่สำคัญเนี่ยควรที่จะมีบ้านเล็กๆให้เขานะเผื่อเขาเนี่ยจะได้หลบมุมหลบภัยนะคะเพราะว่าน้องเม่นแคระเนี่ยเป็นสัตว์กลางคืนใช่ไหมเขาก็ชอบอะไรที่มืดๆแล้วก็ ชอบอยู่ในถ้ำค่ะ แต่ยังไงเนี่ยขอแนะนำเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปทำงานตอนกลางวันเนอะแล้วก็ให้น้องเม่นเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวนะคะ อย่าลืมเปิดหน้าต่างเพื่อให้ระบายอากาศ แล้วก็น้องเม่นเนี่ยจะได้ไม่ร้อนแล้วก็สามารถหายใจได้สะดวกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามานะว่าสามารถเลี้ยงน้องเม่นแคระตัวเดียวได้ไหมนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็มีพื้นที่จำกัดเนอะเลี้ยงที่คอนโดหรือที่บ้าน ก็เลี้ยงตัวเดียวเนี่ยได้สบายเลยค่ะ น้องเม่นไม่จำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนอยู่เยอะๆเหมือนน้องหมาน้องแมวนะคะ และถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะเผื่อเราจะทำคลิปตอบคำถามให้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด sub ไลค์ sub แชร์ sub ไลค์แชร์ถูกแล้วแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Sherberley ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์จากแบรนด์เลียน้ำ มีทั้งอาหารเม่นแคระพรีเมียมรุ่นใหม่ ขนาดเม็ดเล็กเหมาะกับน้องเม่นแคระ มีหนอนอบแห้งผสมอยู่ในกระปุกเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย และในรุ่นใหม่นี้เพิ่มเติมคือมีผงแมลงด้วยนะ เพิ่มความอร่อยและน่ากินให้น้องเม่นเข้าไปอีก นอกจากนี้ยังมีระบบสุญญากาศเพื่อรักษาคุณภาพของอาหารจากโรงงานถึงมือน้องเม่นทุกบ้านเลย และที่สำคัญอาหารเม่นแคระเลียหนามตัวนี้เหมาะสำหรับน้องเม่นทุกสายพันธุ์อีกด้วย และผลิตภัณฑ์เลียหนามอีกหนึ่งตัวก็คือ EXO Spray นั่นเอง เป็นสเปรย์ ที เอ็น วัน สามารถทำความสะอาด ดับกลิ่น และป้องกันแมลงได้ในขวดเดียว ที่สำคัญส่วนผสมในขวดนี้เป็นออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยแน่นอน สามารถใช้ได้กับสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเลยนะ ใครสนใจไปหาซื้อกันได้เลยที่ Shopee Lazada และร้านขายอาหารสัตว์เล็กทั่วประเทศเลย